สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้จุลีบ่มีหยังหลายเด้อค่ะ มื้อนี้จุลีสิมารีวิวของฝากซื่อๆมื้อนี้ ของฝากจาก FC ฝั่งแคนาดาเด้อค่ะ นี่ปลาหวานค่ะพี่น้องอุ้ยเห็นบ่เนาะบัดนี้ ปลาหวานเด้อค่ะปลาหวาน นี่ FC เพิ่นเอามาให้ FC เพิ่นเอามาฝากค่ะ มีสองแบบ อันนี้สิเป็นแบบมีงา นี่แบบมีงา อันนี้สิแบบธรรมดาบ่มีงาเนาะค่ะ นี่ นี่เจ้าของร้านเพิ่นที่เพิ่นเอามาฝากค่ะ ผู้ใดเป็น FC พี่จุลีฝั่งแคนาดาค่ะ เข้าไปอุดหนุนเพิ่นได้เด้อค่ะก็จั่งใดก็เม้นไปบอกเพิ่นบอก มาจากเพจพี่จุลี <laughs> มาจากแฟนคลับพี่จุลี่บ่มีส่วนลดเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> จุลี่ให้บอกซื่อๆบอกบ่มีส่วนลด บอกให้รู้ซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ บอกให้รู้ซื่อๆว่าเป็น FC พี่จุลี่บอกว่า FC มาจากพี่จุลี่นี่เด้อค่ะร้านนี่เด้อค่ะ ผู้ใดสิเข้าเฟซบุ๊กหรือว่าสิโทรฝั่งแคนาดาเด้อค่ะ พี่จุลี่บ่แน่ใจว่าเพิ่นส่งฝั่งอเมริกาบ่เนาะพี่น้องเนาะนี่ปลาหวานนี่ นี่ล่ะค่ะมื้อนี้บ่มีหยังหลาย มารีวิวปลาหวาน FC พอดีสิเอาออกมาทอดกินเด้ค่ะเดี๋ยวออกมาทอดกินแล้วก็เลยมารีวิวของฝากให้เบิ่งซื่อๆนี่ เพิ่นเอามาฝากพี่จุลี่เนาะพี่น้องเนาะนี่ปลาหวานว่าซั่น dry fish ว่าซั่นนี่ อาหารไทยอีสานจัดส่งทั่วแคนาดาว่าซั่นนี่ นี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อเข้าไปอุดหนุนเพิ่นได้เด้อค่ะเด้อบอกว่ามาจากช่องพี่จุลี่ แต่บ่มีส่วนลดเด้อค่ะ บอกซื่อๆ <laughs> บอกให้รู้ซื่อๆ <laughs> บอกเพื่อสนับสนุนกันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บ่มีหยังหลายค่ะแต่ละเนาะค่ะเนาะมื้อนี้จุลี่ก็มารีวิวของฝากจาก FC ซื่อๆดอกค่ะ เพิ่นเอามาฝากซันกะคลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี้แล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุก Subscribe ด้วยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะบ๊ายบาย ไปละค่ะ ทอดปลากินข้าวก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ไปละค่ะ บ๊ายบาย